สวัสดีค่ะนี่หลังจากที่เข้ามา clean carpet นะคะบ้านก็เลอะมากเลยเห็นไหมคะเป็น spot spot ตรงนี้ก็เห็นไหมคะก็ยังใช้ไม่ได้พรมที่อยู่ในห้องครัวก็ไปอยู่ตรงนู้นเก้าอี้โอ้ยระเนระนาด สังคโลไปหมดค่ะไม่ใช่สังคโล อะไรก็ไม่รู้ค่ะประตูหน้าบ้านก็ยังไม่ได้ปิด ค่ะห้องนอนพรมสวยมากเลยค่ะ สะอาดแวววับต้อนรับขนหมา โอเคค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาของแจ๋วแล้วนะคะ แจ๋วที่จะต้องมาถูบ้านนะคะ แต่ขอโทษนะคะดูชุดแจ๋วก่อนนะคะ นี่ไม้ถูของฉันนะคะไม้ถูที่อเมริกานะคะเห็นไหม นี่ค่ะก็ถูไปค่ะ จะได้เดินสบายเท้านะคะ อีวิกกี้ก็ร้องอยู่ในกาลาชค่ะเพราะยังไม่ให้พวกชีเข้ามากันค่ะ นี่ค่ะชีวิตเห็นไหมคะใครบอกพี่พิมพ์สบายพี่พิมพ์ก็ถูบ้านเป็นนะคะ ทุกคนถึงจะไปทำสีผม เป็นคุณนายมาเสร็จก็ช่าง มาดามพีมเหรอคะใครจะเรียกฉันว่าเป็นว้ายเขาไม่ให้เหยียบบนพรมตายแล้วฉัน เอาไม่เป็นไรค่ะไหนๆก็เหยียบไปแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมชีวิต มีหมดค่ะกับข้าวทำอะไร ไม่ใช่ว่าฉันทำไม่เป็น ชุดออกจะดูแบบว่าไม่เอื้ออำนวยต่อการถูบ้านนะคะแต่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ้าวผี สุดวิสัยค่ะเพราะมันต้องถูค่ะ เพราะบ้านเน่ามากโอเคค่ะ เห็นไหมคะก็ ฉันก็ต้องทำงานบ้านก็เป็นนะคะ อีลูกสาวสองตัวนั่นนะทำอะไรไม่เป็นเลย เดี๋ยวก็ถูไปก่อนนะคะจะดูดก็ขี้เกียจ เพราะดูดฝุ่นนี้ต้องใช้แรงงานเยอะมากค่ะ เพราะสามีพี่พิมจะเป็นคนดูดนะคะ ส่วนพี่พิมก็เป็นคนถูปัดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยชีร้อง non-stop มากเลยค่ะอีวิกกี้ พาไปดูค่ะ แอมเหนื่อยมาก นางโดนขัง8ค่ะ โอเคนะคะถูไปมองด่าพี่พิมไปนะคะมองก้นพี่พิมไปนะคะ ค่ะก็ทุกคนนะคะ ดิฉันแอมสีนะคะรายงานตัวนะคะ เก้าอี้บังดาบฉันเนี่ย นี่เห็นไหม สะโพกเป็นไงบ้างคะสละตังไหม แค่ค่ะถูบ้านต่อก่อน